ต้นสัก 5 ปีครึ่ง สวนป่าหลังบ้าน ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย ต้นไม้มันก็จะมีแบบผลัดใบกับไม่ผลัดใบนะ ต้นสักนี่ก็ผลัดใบ บางครั้งก็โค่น ใบไม่เหลือเลย ใบก็ร่วงเต็ม นั่นลูกไก่ป่า ลูกไก่ป่าวิ่ง แม่มันกำลังไปหาที่ไข่แหละ คาบนก คาบนก หรือคาบแมลง ทางเดียวกับนกเลย ลูกไก่ป่า วิ่งจู๊ด ไปแล้ว ช่วงนี้ร้อนมากๆ เลยพี่น้อง ตอนบ่ายนี้ยังกับคลื่นสุริยะอะไรเลย ยิ่งตอนบ่ายยิ่งแบบว่า ลมร้อนนี่เป็นลูกๆ เลยนะ สวนป่าหลังบ้านยังไม่โตเท่าไหร่ ฤดูแล้งก็ยังแห้งแล้ง ก็พยายามจะเปิดน้ำหล่อเลี้ยงสวนป่า แล้วก็มีบ่อบาดาลด้วย บ่อบาดาลก็มีไว้เติมลง นี่ต้นสะเดาขึ้นเองตามธรรมชาติ แป๊บๆ โตไปนู้นแหละ เท่าต้นสักแหละ ความสูง เขาตัดอ้อยด้านล่างมันหมดแหละ ทีนี้พวกกระต่ายพวกอะไรมันก็จะเข้ามาอยู่ในสวนป่า ยัง กระต่ายเนี่ยมันหู้ดีนะ เราเดินเหยียบไม้ก๊อบแก๊บเนี่ยมันได้ยินไปแล้วแล้วมั้ง ผมเคยเจอมันอยู่ เขามาแอบอยู่ตามหญ้าเนี่ย วันนั้นที่ไลฟ์ กำลังไลฟ์สด เจองู หมามันเห่า มาคิดไปคิดมา อ๋อ งูมันกำลังจะลอกคราบ ไอ้เราก็ไปไอ้นี่มันอีก เขาตัดอ้อยออกไปหมดแล้วพี่น้อง <coughs> นี่ต้นไม้ต้นนี้ไม่ค่อยโต ต้นมันแห้งแล้ง มีประดู่ทน ทนกว่าเขาเลย ประดู่นะ ก็จะปลูกประดู่ไว้เยอะอยู่ โตเร็วด้วย ต้นตรงง่าย ประดู่ พะยูง พะยูงต้นไม่ค่อยตรง แต่ก็โตเร็ว นิยมหอม ผมเปิดน้ำรดมา ต้นไม้ไม่ผลัดใบพี่น้อง ยมหอม มันจะไม่ผลัดใบหรอก ถ้าใบแห้งผลัดใบนี่เหมือนมัน คือว่ามันจะตายไง ยมหอม ไม้ทำเรือ เรือสุปมดของพ่อหลวง ไม้ยมหอม เคยฟังอาจารย์ยักษ์ไหม เขาตัดอ้อยไปแล้ว มาอัดใบอ้อยแล้ว เอาไปทำปุ๋ยดีจังเลยพี่น้องเนี่ย อ้อยเนี่ย เขาก็เอาใบอ้อยไปเผาทำไฟฟ้า ผลิตไฟฟ้า เอาใบอ้อยเป็นเชื้อเพลิง ทำปุ๋ยดีจังเลย มันจะย่อยง่าย ป่นง่าย โรงงานซื้อตันละ 900 ปีนี้ไม่มีใครเผาอ้อยเลยนะ บ้านผมเนี่ยไม่มีคนเผาอ้อยหรอก แล้วก็ไม่มีใครเผาถ่าน ไม่มีการเผาใดๆ เลยเนี่ยตอนเนี้ย ก็ยังมี PM อยู่นะ ใบอ้อยก็อัด ไม่เผาแล้ว ที่เขาเผาอ่ะ รถมันอัดไม่ได้ไง ฝนมันตกมา ฝนตกมา เขาก็ต้อง เวลาฝนแห้งเขาต้องเผา ไม่งั้นบางทีมันผุ ถ้ามันหนาจัดอะ มันทำให้ตออ้อยผุ ไม่ออก ไม่งอก มันผุได้ ตออ้อยอะ แต่ก็เกลี่ยเอาตามร่องได้ให้มันแวกๆอะ ถ้าอยู่ข้างๆอย่างเดียวแล้วก็ไม่เป็นไร แห้งแล้งไหม นู้นเกาะต้นไม้ตรงกลางหน้าจอเลยนู้นนะพี่น้อง นู้นก็เถียงนาผมเอง <laughs> ส่วนขวามือเกาะ คู่กันนะ ของ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเถียงนา ต้นสักไม่ค่อยโตพี่น้องอยู่ที่แห้งแล้งไม่โตนะ โตช้าเนี่ยดูดิ ตรงไหนแห้งแล้งมันก็จะโตช้า ถ้าตรงไหนชุ่มช่ำ มันจะโตเร็วมากเลย ต้นสัก บางทีเราคิดว่ามันอาจจะ โตเร็วทุกที่ ไม่ทุกที่นะพี่น้องต้นสัก บางทีก็ไม่โตนี่ต้นแดง ต้นไม้แดง ต้นตรงฟอร์มสวยง่ายเนี่ยต้นแดงนะ แก่นสวย2 ปี มันตะเหมือนจะตายเลยแหละทีแรกอะเนี่ย โซนนี้มันแห้งแล้งพี่น้องเนี่ย โซนนี้มันแห้งแล้ง ปลูกอะไรก็รอดยากถ้าไม่รดน้ำตอนแรกผมไม่ได้รดน้ำเลย เพราะว่าสายน้ำหยดมันโดนกระต่ายกัดหมดพี่น้องสายน้ำหยดผม กระต่ายกัดหมดเลย วางสายน้ำหยดไปก็ รั่วแป๊บเดียวใช้ได้2 ครั้งแค่นั้นครั้งเดียว ครั้งเดียวก็เริ่มรั่วแหละ2 ครั้งก็ใช้ไม่ได้แหละ รั่วไม่ถึงปลายแล้วเพราะว่า กระต่ายมันชอบกิน น้ำในคา ในไส้ ก็เลยตามธรรมชาติเอาท่อต่อมา ตรงนั้นมันแห้งแล้งเอาท่อต่อมา ถ้าเป็นสปริงเกอร์คงจะดีชุ่มช่ำดี สวนป่าเราก็จะเย็นชื้นเลย นี่มะเกลือพี่น้อง นี่ไอ้กิ่งนี่ต้นเดิมมันเนี่ยปลูกไงก็ไม่ยอมโต เนี่ย ปลูกมา2 ปีนะ มะเกลือเนี่ยซื้อมา หักอันนี้ออกเลย ไม้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะพี่น้องมะเกลือ ไม้มงคลพระราชทาน เขาให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดแต่ละไม้แต่ละไร่ชนิดเอ้ยแต่ละชนิดของจังหวัดอะไรอะไร สุพรรณคือมะเกลือ นี่ ถ่ายพยาธิยาถ่ายพยาธิยังดีเลย นี่ประดู่ เนี่ยปลูกพร้อมกับมะเกลือ ประดู่ก็จะโตเร็วกว่า นี่สะท้อน ต้นใหญ่ นี่มะค่าแต้พี่น้อง มะค่าแต้ไม้ทำเสาบ้าน แต่โบราณเขาไม่ให้ใช้ทุกเสาบ้านทุกต้นนะ จะต้องมีไม้อย่างอื่นปนหนึ่งต้น ห้ามใช้เสาไม้มะค่าแต้ล้วนๆ สมมุติมีเสา 16 ต้นก็ห้ามเอาไม้มะค่าแต้ทั้ง 16 นะ จะเอาได้แค่ 15 ต้น และอย่างอื่นปนหนึ่งต้น คนโบราณความเชื่อ ไม้กับไม้มะค่าแต้ นี่สะท้อน 5 ปี กำลังติดดอกแล้วอันนี้พี่น้อง ปีที่แล้วไอ้ต้นนี้ไม่ออกดอก ไม่ออกฝัก ต้นนี้ปีที่แล้ว เฮ้ย มีอยู่ต้นหนึ่ง ดอกสีม่วงขาว เอ้ย ต้นนี้ออกปีที่แล้ว ต้นนี้ไม่ออกเลย <coughs> ต้นนี้ปีที่แล้วไม่ออกฝัก สะท้อน กำลังเริ่มติดดอกพี่น้อง เริ่มออกเป็นช่อแล้ว มันเป็น เดี๋ยวมันก็ล่อน้ำผึ้ง เดือน 5 พี่น้อง ธรรมชาติสุดๆ อันนี้ม่วงขาว ออกมาบ้าง ดอกสวย สะท้อน คล้ายๆ ดอกกล้วยไม้เหมือนกัน เล็กๆ นี่สีเขียวขาว อันนี้เดี๋ยวก็ อ๋อ นี่ออกมาแล้ว ออกมาบานมานิดหน่อยเลยพี่น้อง ดอกสีเขียวขาวอันนี้ สะท้อนเหมือนกัน แต่ดอกคนละสี โตช้าพี่น้อง ดอกสีเขียวขาว โตช้ากว่า ม่วงขาวโตเร็ว ทิ้งใบ แล้วก็แตกใบอ่อนมาใหม่พร้อมดอก พร้อมออกดอก เดี๋ยวมันทิ้งใบก่อน ไอ้ต้นนี้ก็กำลังทิ้งใบ เขียวขาวเหมือนกันต้นนี้ ไม้มีค่า มีราคา สะท้อน อันนี้ใบยังเยอะอยู่ ส่วนนี้พยุง 5 ปีครึ่ง ไม้เอก ไม้ชั้นเอก พยุง พยุงนี่กิ่งเขาจะกิ่งก้านสาขาแตกเยอะ แล้วมันก็จะฉีกเวลาฤดูฝน เวลาลมมามันก็จะฉีกพี่น้อง ต้องคอยแต่งไม่ให้มันฉีก ไม่ให้มันรับน้ำหนักแบะออกจากกัน พยุง ใบก็ยังกวาดไม่ได้ เพราะว่าหญ้ามันเยอะไง ใบก็เริ่มหนาเลยพี่น้อง เดินเหยียบแบบ ยังไม่ได้ หญ้ายังเยอะอยู่ ยังกวาดใบไม่ได้ เขาใช้ที่หว่านข้าวพี่น้อง ที่หว่านปุ๋ยหว่านข้าวนะ เครื่องหว่านปุ๋ยหว่านข้าวอะ เป่าเลย เป่าใบไม้ ให้ไปรวมกัน กิ่งไม้ ถ้าเรากวาดบางทีกิ่งไม้มันติดไปด้วยไง ใช้ลมเป่า นี่พยอมหอมไกล 5 ปีกว่า พร้อมพยุง พร้อมสาทร พยอม เปลือกเริ่มแยะ แสดงว่าเริ่มโตแล้ว เปลือกเป็นสารกันบูด สรรพคุณทางยา ต้นไม้ทุกต้นเป็นยา 5 ปีครึ่งเลยยังไม่มีดอกเลยนะ ยังไม่เห็น แต่บางคนก็ 5 ปีก็มีแล้วนะ ปีที่ 5 นี่คือมีดอกละ ของผม 5 ปีครึ่งอะ นู่นต้นนู้นสูงไปนู่นเลย พยอม เป็นไม้ขุดหลอมนะ ขุดหลอมได้ ไม้ทำบ้านเรือน พยอม ไม้สร้างบ้านเรือน ไม้มงคล ยังไม่มีดอก ยังไม่เห็นติดดอกเลย ไม่ผลัดใบพี่น้อง มันใบยังเขียวขจีอยู่ ส่วนประดู่ก็ค่อยๆ ทยอยผลัดใบนะ ระหว่างที่ประดู่ผลัดใบ ไอ้ต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบมันก็จะโต อ๋อ ต้นยางนาว่าแล้วที่มันโตช้าเนี่ย ในระยะเวลา 5 ปีครึ่งพี่น้อง โตช้ายางนาเนี่ย แต่มันไม่ผลัดใบเพราะว่าแล้วในป่าทำไมมันสูงโด่งกว่าเขาเลย เพราะว่ามันไม่ผลัดใบมันก็จะโตได้ตลอดแตกใบอ่อนแตกยอด ตลอด อย่างนากับ พยอม มันก็จะเริ่มแข่งกับประดู่ได้ ประดู่ผลัดใบ จำศีล <laughs> ยางนาพยอมเนี่ยปลูกร่มเงาได้ แต่ก็ไม่แน่นะยางนาอาจจะผลัดใบหมดก็ได้ แต่นี้มันเพิ่งแตกใบอ่อนมาใหม่ตอนฤดูแล้งเนี่ย ฮะ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันผลัดใบหมดหรือเปล่า นี่พยอมก็ใบเขียวขจีอยู่ แต่มันโดนน้ำความชุ่มชื้นด้วย แต่ประดู่ก็โดน ประดู่ก็โดนความชุ่มชื้นแต่ก็ไม่แตกใบอ่อนไม่นะ ก็ยังทิ้งใบไปบ้าง ด้านบน นี่ต้นข่อยนกมาปลูกให้ ต้นข่อยนี้ถ้าคุณ แก้ปวดฟันได้นะเดี๋ยว กำลังเริ่มปวดฟัน <laughs> โอ้โหหักไม่ลงเลยพี่น้อง โอ้โห เอาไปต้ม อมไว้ แก้ปวดฟันนะ เดี๋ยวผมต้องมาเอาไปต้ม ต้นข่อยแก้ปวดฟันพี่น้อง ต้มอมไว้ เอาต้นมันนะเอากิ่งมัน ตัด แล้วก็พา มันจะได้ อันนี้เร็ว คายอะไรออกมาได้ง่ายพาหน่อย แล้วต้มอมไว้ นกมาปลูกให้พี่น้อง นู่นก็มาปลูกไว้ ร้อนนี่จังเลย นี่ อีก5 ปี ของผมก็จะเป็นป่าที่ร่มรื่นได้แหละ โลกก็จะร้อนไปมากกว่าเดิมอีก5 ปีคิดดูพี่น้องจะร้อนเข้าไปขนาดไหน ปีนี้ก็ร้อนสุดๆนี่ก็พยอม เอามาซ้อมใหม่ <coughs> เบียดกันแล้ว พยอมกับประดูพยอมอยู่กลาง ไม่ได้เติบโตได้แล้วเพราะว่าประดูมัน4 ปีกับ5 ปีครึ่ง ระยะ2 คูณ 4 เมตรเนี่ย 5 ปีมันก็เริ่มชนกันแล้วนะพี่น้อง ถ้า3 คูณ 4 เมตรก็จะอยู่ได้อีกหน่อย ถ้า4 คูณ 4 เมตร น่าจะดี <laughs> โอ้เสียงไก่กระตัก มันเจอตัวอะไร ตรงที่มีร่มไม้นะพี่น้องมันก็เย็นชุ่มฉ่ำดีนะ เนี่ย ไอจากต้นไม้ ไอ ต้นไม้ตากแดดยังไม่ร้อนเลยพี่น้องเราจับเนี่ย มันดูดความร้อนมาเลย อุ่นๆนิดๆจับปุ๊บก็ให้อุ่น ประดู่5 ปีครึ่ง มีมัน กระเท่ายังคายอยู่เลยแห้งไปแล้ว5 ปีครึ่งอ่ะ ปีนี้ เขาว่าฝนแรงนะพี่น้อง เอลนิโย ก็ ต้นไม้เราอาจจะโตปีหน้าจะเอ้ยปีนี้ต้นไม้อาจจะโตช้ากว่าปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วฝนดีมากๆเลย ชุ่มฉ่ำตลอด ร้อนสุดๆ ประดู่5 ปีครึ่ง ต้นสักนั้นก็จะโตเร็วนะเร็วกว่าเขาเลย ในบรรดาไม้ที่ว่าค่อนข้างมีราคาเลย ต้นสักกับต้นสะเดาเนี่ยก็โตเร็วพอกัน ถ้ามันอยู่ในที่ชอบของกันและกัน สะเดาก็ไม่ชอบที่แฉะ ต้นสักก็ไม่ชอบแห้งแล้ง ชุ่มฉ่ำ ก็จะโตเร็วแบบนี้ ก็ไม่ได้ชุ่มฉ่ำอะไรมากมายนะ แต่ว่า ดินมันซึมน้ำดีกว่าดินน้ำมันจะไล่มาทางนี้เวลาฝนตก ก็จะโตเร็ว5 ปีครึ่ง 5 ปีครึ่ง ต้นนี้ใหญ่กับเขาเลย ในสวน งามดีจัง 5 ปีครึ่งมือ ปลูกพร้อมกันเลย เป็นแถวไปนู้น แต่ก็โตไม่เท่ากันทุกต้นหรอกนะ ต้นนี้ก็จะโตเข้าสุด อย่างหน้านี่ก็เริ่มจะโต ทำน้ำมันได้ ขี้ใต้ อะไรเงี้ย ยาเรือ ที่ยาเรือ ผสม โตช้า ในระยะเวลา 5 ปีเนี่ยโตช้า กว่าพวกพยุง พวกประดู่นะ ยางนาเนี่ย แต่ว่ามันคงไม่ชอบที่ตรงนี้แล้วมั้ง <laughs> มันถึงเลยโตช้า ถ้ามันอยู่ในที่เหมาะสมมันจะต้องโตเร็วกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ของผมมี ในโซนผมโตช้า โอเคครับพี่น้อง พามาดูความแห้งแล้งในฤดูแล้งกับต้นไม้ ว่าเขามาอยู่แล้วมันรู้สึกร่มเย็นกว่าอยู่ใต้ร่มไม้ก็เย็นกว่าอยู่ใต้หลังคา หน้าร้อนก็จะร้อนมาก หน้าหนาวก็หนาวมาก โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนปลอดภัย